ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะแหมเดิมๆเลยแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวนะคะสำหรับ เกมไทยลีกนัดที่ สิบเก้า ที่จะเกิดขึ้นในสุดสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะคะว่าเอ่อเกมมีแข่งวันไหนแล้วก็คู่ไหนบ้างเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูตารางคะแนนกันก่อนละกันเนาะว่าหลังจากจบ นัดที่ สิบแปด ไปแล้วเนี่ยก่อนจะเริ่มนัดที่ สิบเก้า นะคะ แต่ละทีมเป็นยังไงนะคะ โดยเฉพาะโซนด้านบนกับโซนด้านล่างนะคะ ใครเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันเลยละกันค่ะทุกคน โอเคค่ะ ก็สำหรับทีมที่เป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะคะ ก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ ก็เป็นทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ทุกคนเป็นที่หนึ่งของเอ่อของตารางตอนนี้นะคะ มี สี่สิบเจ็ด แต้มก็ถือว่าทิ้งห่างอันดับสองอย่างราชบุรี เอฟ ซี อยู่พอสมควรนะ ก็ราชบุรีนะคะ อันดับสองมี สามสิบห้า แต้มนะคะ แล้วก็อันดับสามเนี่ยก็เป็นการท่าเรือนะคะ ที่ไล่จี้มาติดๆนะคะ รวมไปถึงอันดับที่สี่อย่าง True Bangkok ด้วยนะคะ ทั้งสามกับสี่เนี่ยก็มีคะแนนเท่ากันอยู่ที่ สามสิบสาม แต้มนะคะ แต่ว่าอย่าประมาทไปเพราะว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะคะ ก็ไล่มาแล้วเหมือนกันนะคะ โดยมีคะแนนอยู่ สามสิบสอง แต้ม ก็ห่างจากอันดับที่ สาม กับ สี่ เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกคนก็ถือว่าในกลุ่มข้างบนนะคะ ก็ยังลุ้นกันสนุกอยู่นะคะสำหรับอันดับ สองถึงห้า นะ แต่ว่า เอ่อถ้าจะไปเบียดอันดับหนึ่งอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย นอกจากตัวเองจะต้องชนะให้ได้ทุกเกมแล้วเนี่ยต้องไปลุ้นให้บุรีรัมย์สะดุดด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อนะคะสำหรับกลุ่มด้านบนนะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูโซนท้ายตารางกันหน่อยนะคะ บอกเลยโซนนี้แหละสนุกสุดๆนะคะ เพราะว่า มันเป็นการสู้กันนะของทีม สาม ทีมละกันที่อยู่ในโซนที่ถือว่าอันตรายสูงสุดนะคะ ที่จะต้องหล่นไปเล่นใน ที สอง นะคะ นั่นก็คืออันดับที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นั่นเองนะคะ แต่มันไม่ใช่แค่นั้นไง ในระหว่างเนี้ยทีมอันดับที่เท่าไหร่นะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะ ก็ยังถือว่า มีสิทธิ์นะที่จะมาสลับที่สลับตำแหน่งกับ สาม ทีมล่างสุดด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะทุกคน เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นนะ อืม นครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี เนี่ย ตอนแรกนี่ว่าเขานิ่งใช่ปะเออ ก็เห็นอยู่บ๊วยตารางมาพักใหญ่แล้วนะคะ อยู่อันดับที่ สิบหก แล้วก็มี เจ็ด แต้ม ล่าสุดทำไม ชนะเก็บ สาม แต้มได้นะคะ คะแนนก็เลยถูกปรับขึ้นมาเป็น สิบ แต้ม ซึ่ง ห่างจากทีมอันดับที่ สิบห้า อย่างเมืองทองยูไนเต็ดแค่ สาม แต้มเท่านั้นนะคะ เมืองทองเนี่ยหลังจากที่อ่อม คาบ้านมานะคะ ก็ทำให้หล่นมาอยู่อันดับที่ สิบห้า แล้วก็มี สิบสาม แต้มเหมือนเดิมนะทุกคน ในขณะที่เอ่อพลังการที่เคยเอาชนะเมืองทองแล้วก็ ผลักเมืองทองมาอยู่ในโซนตกชั้น เอ้ย มาโซนตกชั้น เออ ใช่ ถูกต้องนะคะ ก็หล่นมาอยู่โซนตกชั้นด้วยกันแล้วเหมือนกันนะคะ ก็หลังจากที่พ่ายมานะ ก็มี สิบสี่ แต้มนะคะ ก็เลยทำให้ สาม ทีมเนี้ยที่ถือว่าเป็น สาม ทีมที่ มีความเสี่ยงสูงที่จะตกชั้นเนี่ย คะแนนก็เบียดกันสนุกเลย สนุกไหมเนี่ย ไม่สนุกด้วยนะ เพราะว่าอันตรายนะคะ ทุกคน โอเค ส่วนอีกทีมหนึ่งนะคะ ที่จะพูดถึงไม่ได้นะคะ อย่างลำพูนวอริเออร์นะคะ ก็ถือว่ามีคะแนนไม่ได้ทิ้งห่างไปจากทีมอันดับ สิบสี่ สิบห้า สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีคะแนนมากกว่าพลังการเนี่ยแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนชลบุรีเนี่ย ตอนนี้ก็มี สิบแปด แต้มแล้ว แต่ถามว่า มีความเสี่ยงไหม ก็มีนะคะ เพราะว่าล่าสุดเพิ่งแพ้มาคือฟอร์มยังไม่นิ่งไง แล้วนัดหน้าเนี่ยเขาต้องไปเจอกับใคร ท่าเรือที่ฟอร์มกำลังดี เออ ก็ น่าสนใจนะว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่า ใดๆก็แล้วแต่กลุ่มพวกเนี้ย มันจะทำแค่ตัวเองไม่ได้ละ หมายถึงว่าทำให้ตัวเองแค่ เอ้ย ถ้าเราชนะไปเรื่อยๆ ก็คงจะดีนะ อันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะคะ แต่มันต้องไปลุ้นให้ทีมที่มันอยู่ใกล้เคียงกันอะ ไปแพ้ไปอะไรด้วยนะคะ คือเป็นทั้งกองเชียร์แล้วก็กองแช่งให้กับทีมอื่นๆด้วย เพราะว่า เอ่อ ถ้ามันเบียดกันแบบเนี้ย ใครพลาดตอนเนี้ย ก็มีสิทธิ์นะคะ ที่ จะถือว่าพลิกเกมของตัวเองได้เลยนะคะ ทุกคน ดังนั้นก็ต้องติดตามกันต่อนะคะ สำหรับ ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าทับยี่สิบหก นี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันนัดที่ สิบเก้า ของไทยลีกกันนะคะ ทุกคน ก็สัปดาห์นี้นะคะ ไม่มี Friday Night นะคะ ทุกคนจะมีแข่งเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้น เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะ ว่าใครเจอกับใครบ้าง แล้วก็คู่ไหนน่าดูนะคะ อืม เริ่มกันที่คู่แรกนะคะ ของวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ บี จี ปทุมนะคะ เปิดบ้านเจอกับเชียงรายยูไนเต็ด สิบแปด นาฬิกา ส่วนคู่ที่สอง พลังการเปิดบ้านเจอกับประจวบนะคะ หกโมงครึ่งนะคะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที คู่ที่สาม ชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านเจอกับการท่าเรือ เอฟ ซี หนึ่งทุ่มตรง คู่ที่สี่ คู่สุดท้ายนะคะ อยุธยายูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับระยองนะคะ หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ทุกคน อืม ดูหน่อยดิ คู่ไหนน่าดู ถ้าเป็นระยองกับอยุธยา ถ้าระยองชนะเป็น สามสิบ ก็ยังไม่ได้อะไรมาก ถ้าอยุธยาชนะ บวกเพิ่มอีก สาม เป็น ยี่สิบหก ก็ยังอยู่เป็นกลางๆ ก็เป็นทีมกลางๆตารางทั้งคู่ จริงๆมันน่าดูทุกคู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะดูว่านะทีมไหนน่าดูสุดนะคะ อ่า แล้วถ้าอย่าง บี จี กับเชียงรายล่ะ ถ้า บี จี ชนะบวกอีกสาม สมมติทีมอื่นยัง ไม่อะไรละกัน ยังไม่ได้แข่ง ถ้าบวกอีกสามเป็น สามสิบห้า ก็จะขึ้นไปแย่งอันดับสองกับราชบุรีเลยนะ เออ เชียงรายล่ะ ถ้าเกิดชนะบวกอีกสามก็ยี่สิบหก ก็อยู่ในโซนแบบเลขตัวเดียวอยู่นะคะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าเกิดจะน่าดูก็คือ เออ เชียงรายก็อาจจะแบบยื้อยุดไหม แกล้ง แกล้งแกล้ง บี จี แบบ ฉันไม่ให้เธอขึ้นไปเป็นอันดับสองหรอก อะไรประมาณนี้นะคะ หรือ บี จี ก็แบบว่า เฮ้ย ฉันจะทำให้ได้นะ มีแรงผลักดันมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ถือว่าน่าดูนะคะ อีกคู่หนึ่งไหมล่ะ อย่างคู่พลังการกับประจวบ ประจวบอันดับที่เจ็ด ถ้าชนะก็ ก็นั่นแหละก็อยู่ประมาณเลข เลขตัวเดียว ก็ยังถือว่าอยู่ในโซนที่ดีนะ เออ นะคะ ส่วนพลังการสมมติ โอ้โห ถ้าชนะก็จะหลุดจากโซนแดงเลยนะ จะทะยานขึ้นไปอยู่นะ ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ประมาณนั้นนะคะ เฮ้ย ไม่ได้ อยู่ด้วยกันก่อน จับมือไว้นะคะ เออ ไม่ได้ ไม่ได้ คู่นี้ก็น่าสนใจ นะ อาจจะแบบดูแล้วแบบลุ้นว่าประจวบจะชนะไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนอีกคู่หนึ่งของวันเสาร์เดี๋ยวดูอีกนิดนึงนะ การท่าเรือเอ้ย น่าดูนะ เอ้ย คู่นี้น่าดูเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าท่าเรือเนี่ยบุกไปเยือนชลบุรีแล้วเก็บสามแต้มได้เนี่ย ท่าเรือก็จะ อื้อหือ ไอ้ เบอร์สองของ ของตารางเนี่ย มันก็จะสู้กันสุดฤทธิ์เลยนะ สมมติเมื่อกี้ บี จี ชนะใช่ป่ะ ก็เป็น สามสิบห้า แล้วท่าเรือชนะก็เป็น สามสิบหก ท่าเรือก็จะขึ้นไปเป็นอันดับสองแทนเลยนะ อืม แบบนั้นเลยนะคะ เออ อันนี้น่าสนใจ ส่วนชลบุรีถ้าเกิดว่า แพ้ก็ยังอยู่อันดับที่ สิบสอง นะ ก็ถือว่าอยู่โซน โซนเสี่ยง เสี่ยงตกชั้นอยู่นะคะ ประมาณนี้ สรุปคู่ไหนน่าดู ส่วนตัวคิดว่าคู่ของ ชลบุรีกับการท่าเรือน่าดู เพราะว่า ก็จะลุ้นด้วยไงว่าชลบุรีจะอยู่โซนท้ายกับเราต่อไหม หรือยังไงนะคะ อันนี้ก็น่าดู เออ ประมาณนี้นะคะ ส่วนคู่วันอาทิตย์นะคะทุกคน คู่วันอาทิตย์นะก็ เอ่อ คู่แรกเนี่ยเป็นการเจอกันนะคะของนครราชสีมา Mazda เอฟ ซี นะคะ กับ lumphunwarrior นะคะ หกโมงเย็นนะคะ คู่นี้เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าลำพูนเนี่ย เอ่อ เห็นทางเพจสโมสรเนาะที่เขาโพสต์ให้คำอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เมืองไทยคัพอะที่เขาแพ้มานะคะทุกคน เอ่อ ไอ้ห่าจำไม่ได้ เอาไม่ใช่ไอ้ห่า ก็คือเนื้อหาประมาณว่าเขาอยากจะมาโฟกัสลีกนะคะ เออ ประมาณนี้ ซึ่งก็ ไม่ ไม่แย่นะ คิดว่าเขาน่าจะจัดมีการจัดการที่ชัดเจนอะ เออ ว่าเขาจะเอาอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ก็การเจอกันของลำพูนกับนครราชสีมาเนี่ย มันก็ถือว่า อืม น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติลำพูน เอ่อ บวกเพิ่มได้อีกสามแต้มชนะเนี่ย เขาก็จะได้สบายใจขึ้นไง อันดับก็อาจจะขยับขึ้นไป แต่ก็ต้องดูแบบสุโขทัยกับชลบุรีด้วยนะ ว่ายังไงนะคะ แล้วก็ส่วนโคราชอ่ะ ถ้าเกิดชนะลำพูนได้เนี่ย อื้อหือ อาจจะสลับที่กันไหมกับเมืองทองนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจ อันนี้ก็น่าดูนะ อืม นะคะ ทุกคน อ่ะ น่าดูอีกแล้ว แล้วก็คู่ต่อไป อันนี้น่าดูจริงนะคะ น่าดูแน่นอน คู่นี้นะคะ คู่ที่สองของวันอาทิตย์นะคะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ราชบุรี เอฟ ซี เจอกับเมืองทองนะคะ เมืองทองบุกไปเยือน แหม ไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง เราบุกไปเยือนอันดับที่สองของตารางตอนนี้ <laughs> จะรั่ว ดูกันก่อนนะคะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะคะ ถ้ายังเล่นเหมือนเดิมนะคะ ก็อันตรายนะคะ เออ แต่ส่วนราชบุรีเนี่ย วันนั้นที่เขามาแข่งที่ท่าเรือแล้วนี่ได้ไปดูเนี่ย ตัวดีๆจี๊ดๆ เอาเป็นตัวไทยแล้วกันนะ ตัวไทยก็แน่นอนนะ เป็นใครนะ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ใช่ปะ เด็กเก่าเมืองทองด้วย เออ แล้วก็ใครอีกอะ เจ้าเท่ เท่ก็เคยอยู่เมืองทองนะ เล่นดีเลยล่ะนะคะ นั่นล่ะ เดี๋ยวรู้เรื่องนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ส่วนคู่ที่สามนะคะ ก็แข่งเวลาเดียวกันกับคู่ที่สองเมื่อกี้แหละนะคะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สุโขทัยเปิดบ้านเจอกับอุทัยธานีนะคะ ทุกคน อันดับสิบเจออันดับสิบเอ็ด ก็ถือว่าถ้าถ้าเกิดใครแพ้ชนะเนี่ย ส่วนตัวยังรู้สึกว่าเขาก็ยังอยู่อันดับไล่เลี่ยกันอย่างนี้อยู่นะคะ อืม อาจจะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ โอเค ต่อมานะคะ คู่สุดท้ายอันนี้เป็นบิ๊กแมตช์นะคะ บุรีรัมย์นะคะ เปิดบ้านเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดนะคะ สิบเก้านาฬิกานะคะ ทุกคน ก็ อืม คือ ถึงแม้ว่าบุรีรัมย์เนี่ยเขาจะเป็นอันดับที่หนึ่งตอนนี้เนาะ จ่าฝูง เอ่อ แบงคอกเองเนี่ยก็อยู่อันดับที่สี่นะ ก็ถือว่าเป็นโซนหัวตารางเจอกัน แล้วเป็นทีมใหญ่เจอกันด้วยนะคะ ต้องรอดูว่าการบุกไปเยือนของแบงคอกเนี่ยจะสามารถแบ่งแต้มจากทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ไหมนะคะ อืม ก็ต้องรอติดตามนะคะ หนึ่งทุ่มตรงนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าน่าดูทุกคู่เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ เอ่อเริ่มมีสัญญาณที่ชัดเจนแล้วสำหรับทีมที่ ชนะหรือแพ้หรือว่ารูปแบบการทำทีมของแต่ละทีมจะเป็นยังไงก็หลังจากนี้มันจะแสดงให้เห็นแล้วนะคะว่า จะอยู่หรือจะไปหรือจะยังไงนะคะแต่ถามว่ายังมีโอกาสไหมก็ยังมีนะเพราะว่าถ้าถ้ามองแบบ มองแบบชิวๆก็คือเพิ่งจะนัดที่สิบเก้าเองมีสามสิบนัด แต่บางทีเราก็ต้องคำนวณตัวเลขด้วยนะคะว่าถ้าสมมติเราชนะไม่ได้ทั้งหมดในนัดที่เหลือ เสมอก็ยังดีแล้วมันจะเป็นยังไงก็ต้องคิดกันต่อไปแบบนั้นนะคะอืม รอติดตามแล้วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันหลังเกมนะคะเฉพาะคู่ที่ดูนะคะหรือคู่ที่ไม่ดูเดี๋ยวก็มาคุยกันก็ได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็ ไม่มีอะไรมากนะคะก็ยังไงฝากกดติดตามช่องบอสระโอด้วยละกันนะคะทุกคนแล้วก็ใครเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยเดี๋ยวมาตอบนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าและไลฟ์หน้านะคะวันนี้ไปละบาย